ทุกคนวันนี้อยู่กับผมใน วันนี้อยู่กับผมในช่องเดิมนะครับ คือแบบ ผมกลับมาอีกครั้งละแต่แต่คราวนี้จะไม่ใช่ภาคไทยแล้วนะ จะเป็นแบบแนวเล่น Roblox อืมซึ่ง บางคนที่อาจจะแบบไม่ค่อยชอบช่องผมก็อาจจะแบบ ไอ้นี่มันกลับมาทำไมวะ ก็แบบ เอาไง เอาไงกับผมอะคือแบบผมคิดคอนเทนต์ได้แค่นี้ ถ้าจะไม่ให้ผมทำมันก็แบบ เออ เหมือนเป็น introvert มากเกินไป ผมก็เลยตัดสินใจมาทำสักคลิปหนึ่ง ก็คือคลิปเนี้ยคลิปตัวอย่าง คือแบบผมชวนเพื่อน ผมชวนเพื่อนไปหาบอสไงแต่ไม่ได้ไปหาปกติด้วย เพื่อนผมมันมีเฮลิคอปเตอร์แล้วแล้วคือแบบ พาม พาม แล้วคือเอาเอา Godly Deagle เข้าไปได้ไง แต่บอสมันโคตรอืดอะ คือแบบยิงไปกี่นัดจำไม่ได้อะแต่สิบกว่านัดนะ เออ Godly Deagle ยังสู้ไม่ได้ ว่าแต่ Godly กับ Deagle กับ กับไอตัวใหญ่อันนั้นอะ มัน มันนัดเดียวปะวะ อันนี้จำไม่ได้ แต่กับซอมบี้ฮัก เอ้ยกับแต่กับซอมบี้ mutant ปกติเนี่ย นัดเดียว เออ ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปตัวอย่างนะ จริงๆมีไม่มากหรอกเว้ย เดี๋ยวผมจะหาคลิปใหม่ๆมาแล้วกันนะ นะก็จะมีแค่นี้ คือกอว่าผมก็ไม่รู้นะว่าตอนที่ผมเล่นทำไมผมอัดคลิปไม่ได้ มีมีแต่แคปหน้าจอได้อย่างเงี้ย ความรุนแรงเยอะ โอเคทุกคน นี่ก็ อันนี้คลิปตัวอย่างนะ แต่เอามาคล้ายๆคลิปจริงเลยว่ะ ใครที่เคยดูพี่แตงโมวชิงมาแล้วก็ ก็อาจจะแบบ เออ อาจจะรู้นะว่ามันเป็นไง โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน อันนี้คลิปตัวอย่างนะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนรอดูต่อจากฉากนี้มันจะเป็นฉากที่แบบ ผมว่าจะเฮลมาก